สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งนะครับวันนี้มาอัปเดตในส่วนของสถานการณ์ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ สำหรับข้าวโพดนี่ถือว่าเป็นมหากาพย์อีกพืชชนิดหนึ่งนะครับในส่วนของสินค้าทางการเกษตรนะครับที่ในช่วง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาพุ่งขึ้นไปสูง ถึงราคากิโลกรัมละ สิบสาม บาทนะครับในส่วนของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นในปี หกหก นะครับราคาก็ร่วงลงมานะครับเหลืออยู่แค่ประมาณ เก้า บาทถึง สิบ บาทนะครับแต่เมื่อเทียบราคาในส่วนของปี หกสี่ หกสาม ย้อนลงไปนะครับถือว่าราคาก็ยังสูงอยู่นะครับ บนราคา สิบ บาทนั่นก็คือ ถึงแม้ราคาจะร่วงลงมาเยอะแต่ก็ยัง ราคายังแพงอยู่นะครับถ้าเทียบกับ ในส่วนของค่าเฉลี่ยโดยทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของ ข้อมูลนะครับในส่วนของแนวโน้มราคาข้าวโพดกันรวมทั้ง ราคาปัจจุบันนะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมได้ดูข้อมูลนะครับตรงนี้เป็นข้อมูลที่ทาง ซี พี เอฟ นะได้จัดทำไว้เป็นสัปดาห์นะครับ ตั้งแต่สัปดาห์ที่สิบเก้าสัปดาห์ที่สามสิบเก้าของปีที่แล้วนะครับแล้วก็มาสตาร์ทที่สัปดาห์ที่หนึ่งของเดือน ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะจริงแล้วช่วงสัปดาห์แรกๆราคาจะอยู่ที่ประมาณสิบสามบาทแล้วก็เริ่มร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับ จนสัปดาห์ที่สามสิบเก้าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเหลือสิบเอ็ดบาทแล้วก็ถอยลงมาเรื่อยๆนะครับ ถอยลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งในช่วงสัปดาห์ที่ สี่สิบเจ็ด ถึง สี่สิบเก้า นะครับ ราคาร่วงต่ำสุดลงมาอยู่ที่ เก้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์นะครับนี่คือข้อมูลอ้างอิงจาก บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารนะครับ ซี พี เอฟ นะครับ ก็ราคาร่วงลงมาในช่วง สัปดาห์ที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ก็คือประมาณเดือน พฤศจิกายนนะครับราคาลงมาแรงมาก เก้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับจากที่ช่วงต้นปี หกหก เนี่ย ราคาอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม บาทนะครับ แต่ว่าพอช่วงเดือนธันวาคมก็เริ่มตั้งตัวได้และราคาก็เริ่มที่จะไต่ขึ้นมาท่านผู้ชมเห็นแนวโน้มอะไรไหมครับ ในช่วงเดือนธันวาคมนะครับสัปดาห์ที่สองเดือนธันวาคมจาก เก้าบาทเก้าสิบห้า ขึ้นมาเป็น สิบบาทสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ขึ้นมาเป็น สิบบาทสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมแล้วก็ หลังจากนั้นก็ขึ้นมาอีกนะครับ สิบบาทยี่สิบ นะครับสัปดาห์ที่สาม สิบบาทยี่สิบ สัปดาห์ที่สี่ สิบบาทยี่สิบห้า นะครับจนกระทั่ง สตาร์ทมาที่สัปดาห์ที่หนึ่งของเดือนมกราคมปี หกเจ็ด นะครับก็คือขึ้นมาที่ สิบบาทห้าสิบห้า นะครับ ถ้าดูจากกราฟนะครับจากที่ร่วงลงมาแรงนะครับแล้วก็มาถึงจุดต่ำสุดช่วงเดือนพฤศจิกายนหลังจากนั้นมีแนวโน้มที่จะผกขึ้นนะครับท่านผู้ชมถ้าดูจากตรงนี้ก็คือ ในช่วงเดือน ธันวาคมแล้วก็มามกราคมนี่สัปดาห์แรกสูงขึ้นนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตข้อมูลกันอีกครั้งแต่ว่าถ้าดูจากแนวโน้มตรงนี้มีแนวโน้มที่จะ เรียกว่าถ้าภาษาหุ้นก็คือ rebound ก็คือกลับตัวขึ้นมานะครับหลังจากที่ลงไปแรงนะครับในส่วนของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็น นิมิตหมายที่ดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ภาพรวมที่ ซี พี เอส จัดทำไว้ก็คือ จากมกราลงมาต่ำสุดช่วงพฤศจิกาแล้วก็ตอนนี้ผกหัวกลับขึ้นมาจนถึงมกราหกเจ็ดนะครับจากมกราหกหกนะครับนี่คือข้อมูล นะครับแล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของอัปเดตข้อมูลราคาสินค้าล่าสุดนะครับตรงนี้เป็นข้อมูลจากสมาคมพ่อค้าข้าวโพดและพืชพันธุ์ไทยนะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลตรงนี้นะครับราคาอัปเดตเมื่อวันที่ห้ามกราคมนะครับต้นปีนี้ ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ตามแหล่งรับซื้อต่างๆนะครับที่ ซี พี บางนานะครับสิบบาทเจ็ดสิบนะเห็นไหมครับราคาสูงขึ้นมาแล้วนะครับ จากเก้าบาทในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ซี พี บางนาสิบบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ซี พี ศรีราชานะครับสิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ซี พี ราชบุรีนะครับสิบบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ ซี พี ท่าเรือนะครับสิบบาทห้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ซี พี โคราชนะครับสิบบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับนี่คือในส่วนของเครือ ซี พี นะครับ ก็ยืนอยู่เหนือสิบ สิบบาทห้าสิบ สิบบาทเจ็ดสิบกันทั้งนั้นนะครับ ในช่วง สัปดาห์แรกของเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็กรุงไทยอาหารนะครับพระประแดงสิบบาทห้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับกรุงไทยอาหารบ้านบึงสิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ เบทาโกนะครับเบทาโกสิบบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ นี่คือเบทาโกแล้วก็ บริษัทเซนตาโกนะครับสิบบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ แหลมทองสหการนะครับสิบบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนี่นะครับนี่คือราคาในส่วนของ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับที่เป็นราคาที่ถือว่า ถ้าเทียบกับในช่วงต้นปีหกหกเนี่ยราคาจะต่ำกว่าเยอะแต่พอเทียบกับปลายปีหกหก ถือว่าเป็นสัญญาณบวกนะครับราคามีแนวโน้มที่อาจจะ เพิ่มขึ้นนะครับถ้าเทียบกับในช่วงต่ำสุดก็คือเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของข้อมูลจากกรมการค้าภายในบ้างนะท่านผู้ชมขออภัยนะครับตรงนี้ไม่ใช่ข้อมูลจากกรมการค้าภายใน เป็นข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ก็มาดูตั้งแต่วันที่สามนะครับแหลมทองสิบบาทห้าสิบห้า สยามโปรดักชั่นหนองไผ่เพชรบูรณ์นะครับที่ท่าเรืออยุธยาสิบบาทห้าสิบห้าเพชรบูรณ์สิบบาทนะครับ แล้วก็สหกรณ์การเกษตรด่านขุนทดนะครับสิบเอ็ดบาทแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเริ่มที่จะไต่ขึ้นมาแล้ว ร้องกวางแพร่นะครับราคาต่ำนะครับแปดบาทแปดสิบห้านะครับ แล้วก็ น่านเก้าบาทเจ็ดสิบห้านะครับ ตรงนี้เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เจ็ดบาทห้าสิบ นะครับคงที่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ก็เป็นแหล่งข้าวโพดแหล่งใหญ่นะครับของของประเทศนะครับ นี่คือในส่วนของข้อมูล ที่ทางสเกษตรนำมาแชร์นะครับจะเห็นว่าแนวโน้มราคาข้าวโพดมีทิศทางขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นข้อมูลจากของสำนักงานสถิติการเกษตรในส่วนของ เป้าหมายแล้วก็ให้ดูราคานะครับจะเห็นว่า ราคาอยู่ไปทางบวกสีเขียวนิดนึงนะครับเก้าบาทสิบสามนะครับข้อมูลแต่ละแหล่งไม่เท่ากันแต่ว่าข้อมูลอัปเดตที่น่าเชื่อถือได้น่าจะจากในส่วนของข้อมูลเรียลไทม์ก็คือจากบริษัทผู้รับซื้อนะครับก็คือ ซี พี เอฟ นะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ถ้าตอนนี้ถ้าดู ก็คือยังอยู่ในสีเขียวนะครับเก้าบาทสิบสามถึงแม้จะร่วงลงมาจากสิบสอง สิบสามบาทในช่วงต้นปีหกหกนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่ย้ำไว้เสมอครับว่า ราคาโดยทั่วไปมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดบาทประมาณเก้าบาทประมาณนี้นะครับราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แต่ว่าปีหกหกเอ่อปีหกห้ามันขึ้นไปสูงนะครับสิบเอ็ด สิบสองบาทนะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับราคามันสำปะหลังด้วยนะครับดันให้ราคามันสำปะหลังสูงขึ้นไปด้วยโดยเฉพาะมันเส้นนะครับ แล้วก็พอปีหกหกเนี่ย ราคาก็เริ่มร่วงลงมาตั้งแต่ช่วงต้นปีจนกระทั่งต่ำสุดเดือนพฤศจิกายนนะครับ เดือนพฤศจิกายนต่ำสุดร่วงลงมาอยู่ที่เก้าบาทนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะผกหัวขึ้นนะครับถ้าดูจากตรงตรงแนวโน้มข้อมูลจากตรงนี้นะครับข้อมูลจาก ซี พี เอฟ เนี่ย ถ้าเอามาพอดกราฟก็คือช่วงที่เขาราคาต่ำที่สุดก็คือในช่วงเดือน พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับเก้าบาทเก้าสิบห้านะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลเรียลไทม์นะเป็นราคาจากของ ซี พี นะครับที่เป็นราคาที่ ซี พี ซี พี เอฟ เนี่ยครับเครือ ซี พี รับซื้อทั่วไปนะครับ คือต่ำสุดนี้นะครับสัปดาห์ที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า นะครับ ก็คืออยู่ที่ เก้าบาทเก้าสิบห้า นะครับ พอเดือนธันวาคมก็เริ่มกลับมาดีด ขึ้นขึ้นมานะครับแล้วก็ หลังจากที่ร่วงลงมาจาก สิบสอง สิบสาม บาทในช่วงต้นปีนะครับ พอมาตอนนี้ก็มีแนวโน้มอาจจะเห็นทิศทางที่ผกหัวขึ้นนะครับในส่วนของราคานี่ให้ท่านผู้ชมได้ดูราคาตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้เป็นราคาที่ เมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นราคา ที่ ซี พี รับซื้อนะครับจะเห็นว่าช่วงสิบกุมภานี่สิบสามบาทขึ้นนะครับที่ ซี พี รับซื้อไม่ว่าจะเป็น ซี พี บางนานี่คือสิบสี่เอ่อสิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับท่านผู้ชมก็คือต้นปีที่แล้วนะครับ จะเห็นว่าราคาสูงมากนะครับ ซี พี บางนา สิบสามบาทเจ็ดสิบห้า ซี พี ศรีราชา สิบสามบาทหกสิบห้า ซี พี ราชบุรี สิบสามบาทห้าสิบ ซี พี ท่าเรือ สิบสามบาทหกสิบ ซี พี โคราช สิบสามบาทหกสิบห้านะครับ แล้วก็พอลงมาถึง เบทาโกก็ยังสิบสามบาทเซนตาโกก็สิบสามบาทแหลมทองก็สิบสามบาทหกสิบห้านะครับ แต่พอมาช่วง ปีนี้ก็คือต้นปีนี้สิบบาทนะครับ เทียบแล้วราคาร่วงลงมาจากช่วงต้นปีที่แล้วประมาณเกือบสามบาทนะครับในส่วนของแต่ละพื้นที่ที่รับซื้อ แต่ถ้าไปดูกราฟตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคาเขาน่าจะลงไปต่ำสุดแล้วในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มก็มาลุ้นว่าอาจจะมีขึ้น rebound กลับขึ้นมานะครับในส่วนของราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ เป็นข้อมูลที่ส.เกษตรวันหยุดนำมาแชร์กับท่านผู้ชมในช่วงวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจาก สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับข้อมูลจากสมาคมข้าวพ่อค้าข้าวโพดและพันธุ์ไทยพันธุ์พืชไทยนะครับ แล้วก็ข้อมูลจาก ในส่วนของ ซี พี เอฟ นะครับ บริษัท ซี พี นะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ